ตรงนี้เน็ตไม่นั่น
เป็นหยัง
มันอืดนะ
โอ้
เน็ตมันช้าตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเปิดเครื่องสำรองดูซิมันมีสัญญาณไหม มันใช้ได้หรือเปล่า
ภาพสวยๆเอามุมไหนเนาะ อันนี้ก็ได้เนาะ สะท้อนแสง มันย้อนแสงพี่น้อง
ใช่ใช่มันย้อนแสง
ต้องเอามุมนี้ล่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกกำลังใจด้วยพี่น้องจักโมงแล้วเสือ
7:40
เวลาอยู่อีกนิดนึงครับพี่น้องนะครับ
สักครึ่งชั่วโมงได้
ขอบคุณพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ก็เป็น งานที่เราดำเนินการต่อครับพี่น้อง ที่ค้างไว้ตั้งแต่เมื่อวานเนาะพี่น้องเนาะนะครับ
ไม่รู้ว่าสัญญาณเป็นยังไงบ้างยังไงก็แจ้งผลการรับชมมาหน่อยนะฮะ สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปไทยบ้านนอกเด้อ นะครับตอนนี้ก็มีภารกิจเหมือนเดิมนะฮะที่ต้องช่วยกันในแต่ละ
ประมาณนี้เด้อพี่น้อง
ทุกเช้าทุกเช้านะครับผม
ก็จะได้
นู่น
ความสวยงามองค์ปู่ด้วย
แต่มันจะย้อนแสงนะ
ประมาณนี้นะครับพี่น้องโอเคเนาะ
แต่มันจะย้อนแสงอาจจะไม่ชัดมากนะ FC
ที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม ก็เมื่อวานเนาะ
Good morning สวัสดียามเช้าครับผมนะฮะ เอาฟางมาใส่แปลงดอกคอสมอสนะฮะซึ่งเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะวันนี้นะครับผม
ประมาณนั้นนะครับพี่น้องส่วนมื้อนี้นะครับกับตอนเช้านะครับ ก็7 โมงนะครับ7 โมง7 โมงครึ่ง
อากาศก็ค่อนข้างหนาวเย็นอุณหภูมิเช้านี้ 16 องศานะครับผม
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาลงตรงนี้นะครับ ก็จะมีเวลาในการไลฟ์สดอยู่ไปถึง8 โมงนะพี่น้อง ก็อยากให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศประมาณนี้นะครับนอกนั้นก็ตามกันที่คลิปเลยพี่น้องเด้อนะครับอาจจะสั่นอย่างนี้เอา
พลัง
ได้เนี่ยเป็นยังไง ไปเยี่ยมไปอย่าง สำคัญที่สุด
ศรัทธา
ผลิตภัณฑ์ของ มนต์อมอมทรัพย์
สามัคคี
เจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเซรั่มซีโบทอนพันบีตากูแกนบีพีคอฟฟี่บีพีโกโก้เลยพี่น้องนะครับฝากเลยพี่น้องเด้อเพื่อเป็นการเพิ่มกำลังใจนะครับ
ตึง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 
ลุงพลป้าแตนพี่น้องเนาะนอกจากนั้นก็
มันย้อนแสง มันจะย้อนแสงนิดนึง
ต้องขอกราบขอบคุณพี่น้อง FC ที่เคารพรักด้วยนะโอกาสนี้ด้วย
มันจะย้อนแสงนิดนึงนะ FC นะฮะเดี๋ยวพี่เสือหามุมใหม่ก็ได้อะ
ทำให้คนละมือ ครับผู้นั่นเห็นอันนั้นผู้นี้เห็นอันนี้นะครับก็เป็นองค์ประกอบสำคัญเรื่องในการทำงานทุกคนมีความสำคัญทั้งหมดนะครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบานะครับก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันพลังแห่งความรักพลังแห่งความสามัคคีพลังแห่งคุณธรรมหนุนนำใจพี่น้องเราจะอยู่ร่วมกันอย่าง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับอยู่กับเสือพาไปนะฮะ
เอาเห็นหน้ากัน
สวัสดียามเช้านะฮะวันนี้วันที่
เราโชคดี
23 ธันวาคมนะครับ
เหลืออยู่เนาะ
2565 ก็เท่ากับมีเวลาอีกแค่ 15 วันนะฮะหรือว่าครึ่งเดือนนะฮะเราก็จะถึงงานฉลององค์ปู่แล้วนะครับผม
พี่น้องบางคนบางท่านนะครับ อาจจะ มีปัญหาเรื่องสุขภาพหลายสิ่งหลายอย่าง เราก็เป็นกำลังอกกำลังใจนะพี่น้องเด้อหลายคนหลายท่านก็ยังนอนติดเตียงอยู่
ค่ะ กางเกงก็มีนะคะของผู้ชายก็มี
หลายคนหลายท่านกับพิการหลายคนโอ้หลายอย่างพี่น้อง
ผ้าขาวม้านุ่มๆ 250 ค่ะ
ก็ขอให้เราใจมีสันติสุขเนาะพี่น้องเนาะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับเข้ามาแล้วก็เหมือนเดิมนะกดไลค์กดแชร์นะดูโฆษณาให้ด้วยนะครับผม
แต่ก็จะจงใจให้เรา ร่วมเป็นกำลังอกกำลังใจให้ทางคุณสุภาพ
นะแล้วก็อยู่ในช่องอย่างน้อยสัก
เพิ่น
3 นาทีนะครับผมนะขอเวลาแค่ 3 นาทีนะฮะในการเข้ามารับชม
ผ่านพ้น ปัญหาเรื่องราวอุปสรรคต่างๆในปีนี้ ให้เพิ่นได้รับชัยชนะในทุกปี
ไลฟ์สดนะครับผม
และขอให้เพิ่นมีสุขภาพที่แข็งแรง
ร้อนแล้วนะคะก็เอาหมวกออกแล้วนะคะ
มนเอมออมทรัพย์ ธุรกิจ
ร้อน
ของบริษัท
เริ่มร้อนแล้วเหรอ
นะครับเริ่มแต่จุดเล็กๆก็ขอให้เติบโตเป็นร้อยล้าน
ไปเขี่ยดินอ่ะร้อนโอ้ยรู้ยังขนาดมาก
ขอเวลา 3 นาที
นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ใจของเราเนาะพี่น้องเนาะนะครับถ้าใจเรามีสันติสุขคนรอบข้างก็จะมีสันติสุขโลกใบนี้ก็จะอยู่อย่างสันติสุขพี่น้องบางสิ่งบางอย่างนะครับพี่น้อง
ก็โอ้ยยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากเด้อลาตานะคะ
มันอาจจะไม่ได้ดังใจเราทั้งหมดเราก็ปล่อยวางไปบ้าง เพื่อให้ได้ดำเนินชีวิตต่อไปเนาะพี่น้องเนาะมีรอยยิ้มให้กัน มีความรู้สึกที่ดีต่อกัน ที่มันออกมาจากหมากหัวใจข้างในลึกๆนะพี่น้องมันจะมีคุณค่า
คุณเด้อนะคะ
นะครับมีความสำคัญ
ต่อไปนี้น่ะจะได้เอาเฟืองลงนะคะเนาะ
อาจจะมีคุณค่ามากกว่าเงินกว่าทองก็เป็นได้เนาะพี่น้องเนาะ
นะย้อนแสงไม่เป็นไรนะ FC เนาะ
ท่านกำลังใจครับ
นะครับ
ย้อนแสงค่ะ
คุณแม่เด้อ
มันจะย้อนแสงหน่อยไม่เป็นไรเนาะนะฮะ
มีเวลาอีกพวกกี่นาทีครับพี่น้องจะหมดเวลา
ไม่เป็นไรเนาะเราสู้ๆไปด้วยกันนะคะ
2 โมงแล้ว
เราก็ไปทำงานนะครับ
ท่านกำลังใจครับ
สงสัยเปิดแล้วเห็น30 คนอู้ดีใจมาก
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ สวยแล้วสวยแล้วย้อนแสงนิดนึงแต่สวยแล้วเนาะ มันอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะแต่สวยแล้วนะตอนนี้น่าจะมุมสวยแล้วนะฮะ
ก็ขอบคุณมากค่ะ
โอเคสวยแล้วสวยแล้ว
ขอบคุณค่ะต่อไปนี้ก็ขนเฟือง ลงสู่เวลา FC มาถ่ายรูปจะได้ ไม่เปื้อน เสื้อนี้
หัวแปลงนี้น่าจะใส่ง่ายนะ
เป็นยังไงเสือ
ไม่เอาไม้เหรอ
มันแหย่เข้าไปใต้ต้นได้เลยเพราะต้นมันสูง
อ๋อ ครับ
แปลงอื่นตัวต้นมันเตี้ยมันแหย่ยาก
อืม
อันนี้เราแหย่เข้าไปเนี่ยขอบ ข้างๆต้นได้เลยนะ
สบายมากเลยเนาะ
ดีดี
อ่ะปลดไม้ลงไม่ได้เหรอเนี่ย
เพราะต้นมันสูงแล้ว
ปลดไม้นี้ลงมันจะสบาย
อ๋อมันเป็นอย่างครับมันสิได้ใช้ประโยชน์หลายอย่าง เอาไปตามสภาพมันละ เจ้าหน่อยผัดไปเอาเล็กเอาลาหะนะ เจ้าหน่อยผัดได้มัดได้ยังอีก
เวลาจำกัด
มัน เอาเฮ็ดไปตามที่มัน สถานการณ์มันเป็นไปนี่แหละ
จ้ะ เดี๋ยวลองนี้ก่อนค่อยยัดเนาะเดี๋ยว ยัดไปเลยบอกย่า
ยัดไปเลยฮะ
เดี๋ยวแม่เอาแต่ละดอกแต่ละสี
มันง่ายดี ไปลานทางเดินด้วยยัดด้วย
นั่นแหละจะได้เหยียบอันนี้ไปไง เวลาวางแล้วนะคะ
โอ้ดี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 ต้นนี้มันสูง โอ้ดีดีดี
อ๋อ เสือ ขาของไม่ได้ทำไมดึงไม่ออกให้ช่วยดึงหน่อยสิ
ยังไง แล้วพี่เคยใช้เป็นต้นนี้
อ่ะดึง
ไม่ได้ใช้นะ
อุ๊ย
มันต้องดูในยูทูบ เหรอ ตั้งแต่ซื้อมาก็ยังไม่ได้ใช้กลัวมันพัง
โอ้ย เวลาออกแรงดึงเท่าไหร่มันก็ไม่ขึ้น
โอ้โห
บอก นี่ไม่ได้เสื้อที่สองเลย โอ้ยได้วะ
480
500ทอง20 บาท
480
ย้อนแสงไม่เสือ
ย้อนไม่เป็นไร FC ช่วยดูให้อยู่แล้ว
แล้ว FC สงสารอยู่
ช่วยดูให้นะ
เราทำงาน
แล้ว
คะ
อยู่ FC ช่วยดูคลิปให้หน่อยเด้อ
เรามาช่วยกันหอบฟางนะคะหอบขึ้นรถนะคะมา
ช่วยดูคลิปให้แน่เด้ อ
ตรงนี้นะคะ FC จะ FC ก็เพราะว่าไม่ได้ยังไม่ได้ตอบ
เมื่อคืนนี้แม่ก็ได้ คนดูเยอะเด้อ
คำถามยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ FC อาจจะว่าหอบฟางไปทำอะไรนะคะคุณบุญเรืองนะคะ
แต่เราก็ดีใจที่ FC ไม่ทิ้งเรา
นี่แหละค่ะคำตอบก็คือหอบมาไว้ปกคลุมดอกไม้นะคะ FC จะได้ไม่ย่ำโคลนนะคะ แล้วก็ยังปกคลุมหน้าดินด้วยนะคะ แล้วต่อไปวันข้างหน้านะคะ พอฟางมันละลายนะคะ ก็จะได้เป็นปุ๋ยไปด้วยนะคะ
มีประโยชน์หลายอย่าง เวลาเรามาเดินก็ไม่เละ
ฟางละลายนี่เหมือนใจละลายไหม
ไม่
แต่ใจไม่ละลายเหรอ
ใจยังมั่นคงค่ะ
ใจน่ะละลายทำไมเข้มแข็งมัน
เหรอ
ใจยังมั่นคงนะคะ
นอก โอ้
นี่ปกคลุมดินนะ
แบบนั้นเหรอ
เป็นแบบนั้นต้องเข้มแข็งลูก
คะจะทำให้ดินนั้น
เหรอ
ชุ่มชื้นนะคะ
ไม่ต้องละลายถ้าขาดให้มันนอกไปนี่โอ้โห
ไม่แน่ ไม่แน่นะลุงพันธุ์ ไม่แน่ว่าเห็ดฟางมันจะเกิดตรงที่ดอกหญ้านี่นะ
เออ
ตรงที่สวนดอกไม้นี่นะเห็ดฟาง
ต้องมีเดี๋ยวค่อยจะไปซื้อ
ทำหนึ่งอย่างประโยชน์10 อย่างตัว
ไปซื้อเชื่อมันมาใส่
แล้วเราก็จะได้เก็บเห็ดฟางไปด้วย
ซื้ออะไรนะเชื่อเห็ดฟาง
เชื้อเห็ดฟาง
เสือมันนะคะเสือมัน
ถ้าซื้อเสื้อมาก็ต้องเอากางเกงมาด้วยนะ
เสื้อ ดูเสื้อเห็ดฟาง
จ้ะ เสือมันเสือมัน
นี่
เสือพันแนวมัน
ก็จะได้เดินแบบ
โอ้ยงามเป็นงามเนาะพี่น้องเนาะ
ไฮไลท์ยัง ไฮไลท์ไฮไลท์
งามพี่น้องเอ้ยงามงาม
ขอบคุณทุกท่านนะครับผม รวมด้วยช่วยกันนะฮะพลังความรักความสามัคคีนะฮะณ ที่นาลุงพลวังปู่ปริจิตรนะฮะ
ขอบคุณนะคะ FC จ๋าขอบคุณที่เข้ามา
อย่าลืมกดไฮไลท์เด้อทางนอกเด้อ
ให้กำลังใจขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ
อย่าลืมกดไฮไลท์เอาคลิป เราไม่ได้ถ่าย
แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ
กดไฮไลท์
ไม่ได้ถ่ายไอ้สดแล้วบอก
กดไลค์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ
รอด้วยอย่าหมดอย่าหมด อย่าหมด
โอ้โห
นะ
วันนี้ใส่เสื้อสวย
ถ่ายสดอยู่บ่เลย
แล้วเราก็กดเอาคลิปได้
ต้องขอขอบคุณ FC ของแอนแฟมิลี่นะครับที่ส่งเสื้อให้
รู้ไหมลุงพันธุ์
ครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนซัมลี่นะคะ
เสื้อตัวนี้เนี่ย ค่อยห่มมาก่อนแล้ว
หลังจากที่
ครับ
ตอนที่นั่งรถมากับลุงพันธุ์น่ะค่อยหนาวค่อยกันเลยโอ๊ยเอามาห่มกันเด้
ไปเก็บขยะมาเรียบร้อยแล้วนะคะแอดแอนก็ นี่ค่ะ
อ
โอ้ยขอบคุณหลายๆ
นี
อุ่น
่มาร่วมด้วย
มีหน้า
หลาย
ช่วยกันนะคะ FC
ความหอมถึงยังอยู่
นี่
ๆฮะ
น้องเราก็กำลังนำฟางนะคะ
ความหอมยังอยู่อ่ะ
มาใส่ในโคน
เออ
จ้า
ต้นไม้นะคะ นี่นะคะ
สมพอเวลาใส่จังอุ่นเนาะ
โอ
เอออุ่นเด้อค่อย้ห่มก่อนเลยเด้อ
ยนะคะ นะคะ พี่ทัศนีคงเห็นเสื้อแล้วคงดีใจเนาะ
เข้ากับสีดอกไม้เลยนะลุงพันธุ์ใส่ได้เหมาะเลย
นะพี่ไทยบ้านนอกใส่เสื้อแล้วนะคะนี่ค่ะ
นี่เข้ากันกับสีดอกไม้เลย
เออ
ครับผม อย่าบอกใคร
โอ้
อย่าบอกใครเชียวอย่าบอกใครเชียว
สีเสื้อเข้ากันเลย
เดี๋ยวนี้สิ
ดูสีเสื้อของแม่ดาก็เข้ากันกับสีดอกไม้เลยไม่รู้ว่าอันไหนดอกไม้
เออ ของค่อยกับข้าวกับฟาง
ค่อยเหมือน ฟ้าเลย เหมือนฟ้าเลย
เหมือนท้องฟ้า
เหมือนท้องฟ้านะคะตกฟ้ากันใจ
เออเปิดดังๆนี่เปิดดังๆนี่
ดัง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 
เอาม้วนๆแล้วก็เต้นไปบอก
ดัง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 
บ่ม้วนๆเราก็ได้ม้วนๆเพลินๆ
ไม่ได้เอาลำโพงมา
อ๋อพี่น้องเอ้ยช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ของแม่น่ะต่ำมากกว่าหมูเด้อ
เอาเชื้อเห็ดมาใส่เราก็ได้กินเห็ดฟางสิโอ้โหเสื้อ
แน่นจ้า
มันเข้าไปอยู่ในเสื้อเลย
เข้าไปในเสื้อเออเสื้อแบบนี้มันเข้า
เสื้อแบบนี้นะมันจะติดเลย
บอกเดี๋ยว
เสื้อแม่ยิ่งซึมแล้วนี่เป็นขนนี่เนี่ย
นะ
เดี๋ยวถอดเสื้อนี่ออกก่อน
แม่ก็ต้องถอด
ไม่ถอดแล้ว
ไม่เสื้อนี่มันลื่นเนี่ยนี่ลื่นไม่ติด
ไม่ติดบ่
เออ
ไม่เสื้อดูว่าติดแน่เสื้อข้างนอก
อ้าวนะคะทำไปทำไป
ค่อยๆทำนะคะ
วันนี้มีลำเหรอวันนี้นะ
ทนุถนอมนะคะ น้องๆเขา
จ้า
โอ
เบาบาง้นะคะ น้องๆเขาเบาบางนะคะเราจะค่อยๆทำนะคะ
ของยายฮันนี่ด้วย บอก
ยานี่เด้
ของน้องมน ค่อยๆเราก็บอก
ของน้องมนต์10 โมง
มันถี่เนาะเราก็ต้องค่อยๆทำ
เออค่อยๆทำค่ะใจเย็นๆทำกับดอกไม้ต้อง
เราก็ทำ ทำช้าๆค่อยๆยัดลงไปแต่ละ
มันต้นยาว
ใจเย็นๆ
ซอกแต่ละ
ด้วย
นะคะ
ซอก
ต้นมันยาวด้วย
เพราะว่าน้องๆเขา ออกจะสวยเบาบางนะคะ
เดี๋ยวก็แข็งแรง
อุ้ยอะไรตกเมื่อกี้
ไหน
ของค่อย น่าจะเป็นเงินแบงค์แสนสองแสน
โอ้ยเสือ
เอามาหล่นทางนี้บ้างเด้อ
หล่นตุ๊บเข้ากระเป๋าแม่เลยเด้อ
น้องแอนเอาไปเลย
จาก 500,000นี่
แล้วก็หยิบเข้าไปเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่อยๆหยิบเข้าไปทีละนิด
เพราะว่ามันบอบบางมันบอบบาง
เออมันอันนั้นเสือ
ตัวเองหานะไม่เคยเห็นเงิน500,000เลยแต่อยากเห็นอยากได้
โอ้ย
เห็นแต่ของคนอื่น
อย่าว่าแต่ 500,000เลยแม่คำใสเงินแสนยังไม่เคยเห็นเลยนี่
อยากได้
ยังไม่เคยสัมผัสเลย
เคยเห็นเงินแสนเป็นของตัวเองหาเก็บไว้
ใส่เยอะๆเลยเด้อเนี่ย
จ้ะ แต่ว่าเงิน500,000นี่ป้ากันใส่อยากได้ดู
ตรงนี้ยังบางอยู่ใส่เยอะๆเลย
ว่ามันจะเป็นยังไงหัวใจมันจะ
ขอบคุณพี่น้อง FC นะครับผม
เต้นขนาดไหนนะคะ
ผมจะพยายามเก็บภาพไปนำนะครับพี่น้อง
เกิดมาไม่เคยเห็นไม่เคยได้เคยเห็นแต่ไม่เคยได้เป็นของตัวเองนะ 500,000
สวัสดีครับพี่น้องนะครับทางของป้า
เหรอจริงเหรอแม่
โอ้ ยอยากได้ดิ เก็บไม่ถึง ลูกเรียน อย่างนี้ก็
อ๋อคือพอใกล้จะถึงก็มันจะมีทางออกไปใช่ไหม
ถาม มีทางออกลูกเรียน
<laughs>
3 คนเรียงกันเดี๋ยวนี้ น้องลาล่าก็เรียนก็อุ้ยเราแก่แล้วเราหาเงินไม่ค่อยได้เนาะ ก็เต้นกินลำกินเหมือนที่เขาว่านั่นแหละก็ไม่โกรธเขาหรอกค่ะ
โอ้ย
ก็ได้ก็เก็บไว้ให้ลูกไปโรงเรียน
ว่าเต้นกินลองกินแม่เลย
เอ้า ก็เขาพูด
ลำถวาย
รำถวายองค์ปู่เราไม่ได้
ลำถวายเนาะ
ไม่ใช่เต้น
เต้นกินรำ
ลำถวาย
กิน
กินสักน้อยมันไปไม่ถูก
ปู่นะคะเออใช่ใช่จะได้ตอบเขาถูกว่า
อืม
ฉันไม่ได้เต้นกินลำกินฉันลำถวายปู่ด้วยบุญด้วย
เราไม่ได้ขึ้นเวทีเต้นกินรำกินเรารำถวายองค์
โอ้ตรงนี้ทำไมสวยจังอ่ะแม่ออฟ ดูนี่
เอาเราพูดเรื่องดอกไม้ดี
ปู่
ดู
กว่า
นี่ทำไมตรงนี้มันบาน
เราไม่ต้องคุยเรื่องอื่น
จะไปพูดเรื่องอื่นได้เพราะว่า
สะพรั่งจุ่มหนึ่งเนี่ย
เออ
จะทำเนี่ยนี่
โอ้งามแท้
เออเดี๋ยวมันจะเสีย
เรื่องอื่นเราไม่ต้องคุยคุยเรื่องดอกไม้นี่
โอ
เพราะว่าจะ
้
ไม้ดอกไม้
ไปคุยอยู่ห้อนพูดนะ
สวยมากเลย
สวยเนาะ โอ
เออแล้วเพราะว่าต้อนที่เราปลูก
เสือ
เนี่ยตรงนี้
มันยังไม่บาน
สวยจริง
สวยมาก
เฮ้ยตรงนี้สวยจริงว่ะ
เออมองในสวยพี่น้องใส่เข้าไป
โอ้ โหสวยสวยสวย
เบาๆเบาๆเบาๆดีโดนน้อง
โอ้ โหสวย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 
ค่อยๆทำค่อยๆทำ
สวยนะคะสวยสวย
เอองามงามงามมาพี่น้องมา
งามงามงาม
โอ้ยนี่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 
มันกำลังแบบ
โอ้ยสวยจริงสวยจริง
หมดได้แล้วนะคะทุกคน
อุ้ยเหมือนตามสวนเลยเนี่ย
เออ
ก็อีกไม่นานก็คงจะลงไลฟ์เหมือนกันนะคะ FC
เหมือนตามสวนตามแหล่งท่องเที่ยวเลยเนี่ย
เออใช่
เดี๋ยวจะทำ
อันนี้เรา
ใช่
ก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกด
ปลูกมันยังไม่บานมันเลยสวยมากเสือ ถ้ามันบานแล้วมันก็ทำยากนะตอนที่เราปลูกนะ
กระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะคะ
แมน
มันจะหัก
ขอบคุณค่ะ
แมน เบาๆเด้อเดี๋ยวโดนกิ่งไม้น้องหักเด้อ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ค่อยๆแงะออกแล้วค่อยเอาใส่
ค่อยๆงัดค่อยๆแบก
ที่มา ช่องป้าคำใสกกอก
ก็ลืมกดให้นะ
ขอให้ร่ำรวยกันทุกคน
กดไหม
ขอบคุณนะคะ
นะคะเอาใจช่วยก็ มีบุญกุศลเยอะนะคะขอบคุณนะค
กดตรงไหนเสือมันจะทำบ้างนี่
ช่วยกันนะคะ
ะ
ร่วมด้วยช่วยกันเนาะนะฮะ FC ทุกท่านนะครับผม
ขอบคุณมากนะคะ
ต้องสามปุ่มนี่บ่เสือ
แล้วก็ข้างบนสุดครับ
มึงเพิ่งมากินมึง
แล้วอันบนสุดบันทึกไฮไลท์
หมดแล้วก็ไปหอมมาใหม่ นี่นะคะ แล้วก็ช่วยกันนะคะ เอาฟางมาห่ม
ฟางมาห่มต้นไม้
ดิน นี่นะคะแอนเสือก็ค่อยๆทำเนาะเสือเนาะ
ค่อยๆทำช้าๆช้าๆ เพราะว่าน้องกำลั
กำลังสวย
งออกกิ่งใหม่กำลังออกดอกใหม่
ถ้า นี่นะคะเรารดน้ำแล้วก็มันก็จะได้ชุ่มชื่นนะคะ ช่วยกัน คุณต้นนาคูณนะคะสวัสดีค่ะ โอ้ลุงพันธุ์เสื้อเข้ากันเลยเนาะ สวยจังเลยเสื้อ เดี๋ยวจะไปอุ้มมาอีก
ตื้อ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 
โอ้ย <laughs> หัวเข่าหลังอีดอีด
อีดอีดเลยเหรอ
<laughs>
โหนี่ถ้าเหยียบได้อย่างนี้ยิ่งดีนะเนี่ย
เข่า ข้าวค่อยเนี่ยอีดอีดเลยนะคะ
มันจะได้ไม่ลอยอยู่ในอากาศนะ
อ
เข่าค่อย
มันจะได้ไปกับดินเลยเนี่ยแบบนี้แต่ต้องระวังอย่าโดนน้ำอย่าโดนน้อง
ืม
มันเสี่ยง
ไม่โดนค่ะ
นี่
เสียนะคะคุณแม็ก
ใครที่ขาเล็กๆเนี่ย
แม่ก็ขาใหญ่ก็เข้าได้
ใครที่ขาเล็กๆเนี่ย มันจะทำให้เยี่ยมไป
เอากระจับม้วนๆซะก่อนจะเอาลงก็ได้จับม้วนๆม้วนๆซะก่อน
จับม้วนๆก่อนค่อยเอาลง
ให้มันเป็นกลม
ใจเย็นๆค่อยๆทำไป
ๆลงไปเพราะว่านี่โยถ้าสมมติอันแกงอ่อมเนื้อนี่ถ้าไปอยู่ใกล้กันนี่ไม่ได้ได้นี่ลงได้นี่
โอ้
เสือ เสือ เจ้าใส่หมดแล้วบอก
หืม
ยกมาให้แม่จะดีมากๆนะ
ยัง
ฟังนี้อีกนี่
เอาไปได้
ฮะ
ยังไม่ถึงครึ่งเลยเด้อเนี่ย
เออถ้ามีคนยื่นแบบนี้มันก็ดีนะนี่
โอ้ยในการมาผมโอ้ยมาผมยืดให้
เอายกมาให้แม่ก้อนหนึ่งลูกแม่จะได้ย้ายไป
อ่า
มาแผนกหุบแล้วก็ยื่นไปเนาะนั่นแหละ
โอ้โห ในการเลย
เออนั่นแหละ
เอา
เราจะได้ส่งไป
คนหนึ่งเข้าไปแล้วน่ะ
มันจะได้ไม่แบบเดินเข้าไปหลายคนเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ
เอาโอ้ย
ม้วนให้เรียบร้อยนะคะลุงพันธุ์เป็นคนแผนกม้วน
อย่าบอกใคร
เอาทำไมมันอยู่ตรงนี้ดู
ครับผม
นี่หาที่วาง
เฟืองเขามันเป็นเฟือ
โอ้ยเอาเยอะ เอา
ไม่ใช่แม่จะ
งปั่นเนาะ
จ้าเฟืองปั่นใช้ง่าย
เอาหยิบหยิบหยิบนะ
มันโดนใบมันโดนหาง
ไม่โดน
แต่ถ้าเป็นเฟืองมัดนั้นก็ยิ่งดีนะลุงพันธุ์
เอาแล้วนะคะเสือ
แม่นเฟืองมัดเอาสิไปใส่ต
เหลือเอาแล้วนะคะ
เออ
มันเยอะไป
รงข้างองค์ปู่นะเราเรื่อง
เนี่ย บอก
เอาทีละกำมือแม่
ถ้าเฟืองมัดนะแกะมันจะได้เป็นยาวไปเลยจะได้ง่ายกว่า
ตัวใดมันอันนั้นเขาก็เก็บออกจากดอกจากใบเพื่อนหน่อยเด้อ
เอาทีละกำมือพอ โอ้ยโดนใบน้องหมด
เอา เปิดทางก่อนนะคะเปิดทางก่อนเนาะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบ
มาพี่น้องช่วยกันมาคนละไม้คนละมือ
ช้าๆช้าๆอย่าทำเร็วเดี๋ยวน้องช้ำหมด
ไม่ช้ำค่ะ
เก็บเศษออกจากใบน้องเลยเด้อ
จ้าจ้า
อย่าให้เหลือ
มาเดี๋ยว
จ้า
เด้อ
แม่เก็บก็ได้เสือ
เขามีชื่อว่าน้องอะไร
ไปมาสบายดี
คอสมอส
น้องคอสมอส
คอสมอส
เอาเว้ย พลังแห่งความสามัคคีนี่มันเรียกว่าคืออย่างนี้ ร่วมด้วยช่วยกัน คนละไม้คนละมือพี่น้องเอ้ยจังหน่อยกันแล้ว เก็บออกจากใบดอกใบยางในเด้อที่ร่วงหล่นไปนะ
เดี๋ยวเก็บอยู่ค่ะ
จะได้งาม
ใช่ไม่งั้นมองมามันจะเห็นเอ๊ะอะไรเนาะเหลือง
เห็นแต่ฟาง
ครับผม
สวยมากเลยค่ะคุณมณีการสวัสดีนะคะ
อ่ะแอนเอาตัวใส่ตรงนั้นนะ มันระบอกเฟืองเขา
ทักทายกันเช้าๆนะคะ ทำกิจกรรมทุกวันค่ะมีงานทำทุกวันกิจกรรมทุกวันก็เลยนี่แหละค่ะ
เอาฟางมาให้เด้อ
เดี๋ยวดอกไม้แล้วสดชื่น
ลืมรถนึกว่าไปใส่รถด้านข้างเด้อ
ยังไม่ทัน ยังไม่จอดกัน
แล้วก็มาเก็บมันแบบ โตเกินขึ้นมาทางด้านดอก
เหลือด้านข้างนำเด้อ
จ้ายังไม่จอดกัน
อันนี้เรารดน้ำมันก็จะได้ชุ่มชื้นนะคะ
ยังเหลือลายมาทั้งนี้
หนูยืน
อีกโจมนึงเนาะ
อีกโจมนึงกับมันหมด
โจมนึง
ตรงนี้ยังอยู่ในหนังสือนะนี่อีกร่องหนึ่งนู่นนะ
ยังทั้งสองร่องเนี่ยยัง
คุณอนง8 โมงแล้วเหรอคะ ค่ะ
8 โมงแล้วบอก
8 โมงแล้ว FC ว่า
ได้เวลา
2 นาทีค่ะ FC
ได้เวลาสมควรแก่
ก็จะลงไลฟ์แล้ว
เออวางไว้ครอบๆก่อนค่ะ
นอนนี่นะคะนี่สวนเออนั่นแหละ
เออแล้วค่อยยื่นต่อ
ดีค่ะ
เด้อป้าก็ใส่ยังไม่ได้ใจเด้อ
แล้วเราก็ค่อยทำคลิปต่อนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะคุณอนง
โอ้เสือเต็ม
เอาด้านข้าง
มา
ตะปูดักลองเยิงเติน
เป็นแปลงนั้นน่ะเด้อ
ว่า
ให้ใครมาส่งให้ดีกว่าจะได้ไม่ต้องเดินเข้าเดินออก
เอาใส่แปลงนั้นน่ะเนี่ยเสือ
นี่เราใส่แฟนทั้งพี่
อืม
เสือ
ห้าปะนี่
เออนี่แหละ
เอาให้เสือตรงนั้นก็พอแล้วล่ะ
อ่ะนี่นะรวมด้วยช่วยกันนะคะ FC
ไปลงก่อนนะคะ
เนี่ยค่ะใส่ฟางนะกู๊ดไอเดียนะคะจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้ ก่อน ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมนะคะในไลฟ์นี้ของแม่กกอกนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ 300 เนาะ ฝาก YouTube ย้อนหลังให้ด้วยนะคะขอบคุณ
ก็คงได้เวลาสมมาพาควรแล้วนะ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับไลฟ์นี้ก็ขอฝากให้ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ
ป้าคำใสจะขอลงไลฟ์ก่อนเด้อขอบคุณมากๆนะคะขอให้อยู่เย็น
คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่น
ไปข้างหน้าป้า
คนขอให้
ปรารถนาทุก
คำใสนะ
ร่ำรวยมหาศาลนะคะ
ประการนะคะไม่เจ็บไม่จนสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีแล้วก็
ครอบครัวของทุกคนให้ มีแต่ของทองเด้อขอบคุณค่ะ
ตลอดไปนะคะ งั้นคุณแม่ต้องขออนุญาตลงไลน์เลยนะคะ2 โมงแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ตอนเย็นๆนู่นนะคะ FC สำหรับไลน์นี้นะคะก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ไปแล้ว
ฝั่งนี้ฝั่งนี้มาฝั่งนี้ มันแยงไหม โอ้มันแยงจ้ะ ต้องใช้ฝั่งนี้
อ่ะยื่นมาหน่อยเสีย
ถึงแล้ว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่
เนี่ยเดี๋ยวขอ
อันที่หักมาจะเป็นน้องหมา
เพราะมันยังไม่จอดกัน ยังไม่
เดี๋ยวมันจะโดนช้ำ
หรือว่าเราต้อง
ร่องนี้โอ้ยยาว
เอา ไม้ยูคามาทำคอกโอ้น้องหมาเลี้ยงมุ่นหมดเลย
ขวางไว้มานะ
บ่มาดอกมันอยู่แต่ทางคนละ
ขวดหญ้า ออกเบิด
มันยาวมันเลยยากตรงนี้
อืมน่าเออนั่นแหละนั่นแหละ
มันยาวเนี่ยยาก
ถูกต้องเลยแม่ดาเยี่ยมมากโอ้แม่ดาหุ่นนางแบบไปพอดีเลยนะเข้าไปในร่องได้
ขาเล็กๆด้วย
อ่า
คอสมอส
ป้าเขาใส่ขาใหญ่ มันก็เลยยาก ขานุสรนี่ยิบยิบเข้าไปมันก็จะ
สงสัยไลน์นี้แม่ดาได้10คลิปแน่ๆเลย
นี่ตรงนี้ยังไม่ได้ใส่
โอ้ยไลฟ์
<laughs>
โอ้ย
ยังไม่ถึงได้หลายเดียว
แม่นาวันหนึ่งนี่ก็พอแล้วล่ะ เออไปก่อนแล้วก็พอ เรียบร้อยแบบนี้ ตั้งไว้ต้องเรียบ หาพอแล้ว
โอ้
โอ้ย
ค่ะ
ยไม่ถึงมันนัก
สีเสื้อของแม่ดาเนี่ยเหมาะเจาะมากเลย
เข้ากันกับดอกคอสมอสเนาะ
เข้ากับสีเลยเนาะ
อืม
ถ้ามีอีกถ้าใส่อีกสีหนึ่งมายิ่งแจ่มกว่านี้นะ
โอ้ย อืม
โอ้ยังอยู่อีกร่องนี้
เยอะเยอะเยอะค่อยๆทำไป ให้มันได้ ให้มันถึงเข้าถึงทุกต้น
ปะดามาแทรกข้างในหน่อยเอาทางนี้หน่อย
ฮะ ค่ะเดี๋ยวอันนี้
พอแล้วทางนั้น
จะน้อยใจทางนี้ยังไม่เสร็จ
ร่องนี้ยังไม่เสร็จค่ะ ร่องนี้ให้เสร็จก่อน
นี่ตรงนี้อีกไม่ได้
ค่ะ ให้มันทั่วถึง
ผู้ใดให้ขายน้อยๆจ่อยๆมาเข้าทั้งนี้
หุ่นนางแบบแม่ออฟกับแม่ดา
ก็หมดแล้วบ่ซื้อ ที่ฟางนะ
ไม่ได้ตรงนี้
ออกเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วแปลงฝั่งนี้
เอาฝั่งนี้อีก
มาอีกกำหนึ่ง
อีกกำหนึ่งอีกกำหนึ่ง
บอกเลยเจ้าน่ะ
ตัวนี้จะใส่รูดเอาไว้ด้วยกันลื่น
บอกไปเลย
เสร็จแล้วนะคะฝั่งนี้ เสร็จแล้วนะคะ
โอ้ล้มเกือบแล้ว
ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ
ผมเด้อ
ฟางมันลื่นนะ
ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ
นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เดี๋ยว จะขออนุญาต
หมดแล้วบอก
ลงไลฟ์ก่อนนะครับผม
ฟังหมดแล้ว
นะขอบคุณที่ช่วยดูคลิปดูโฆษณานะคร
เอามาใหม่ขอั
บ
มามาใส่ก็ทั่วซะนะ
กินข้าวก่อน กินข้าวก่อนจะเอามาไหม
บอ
เนาะ
เอาสั้นก็ได้
ครับครับครับ